สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเลยนะคะ ในช่องของ Archita Station ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของคิ้วเลยนะคะ เพราะว่าคิ้วเนี่ยคือมงกุฎของหน้าจริงๆ แล้วก็จะบอกเลยว่าเวลาที่ชีทำ how to ต่างๆ หรือว่าการแต่งหน้าลุคต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนทรงคิ้วไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะเป็นทรงคิ้วโก่งแบบสาวฝรั่งสาวสายฝอแบบนี้ หรือว่าจะเป็นทรงคิ้วตรงแบบสาวเกาหลีนะคะ รวมไปถึงทรงที่เราสามารถเขียนได้บ่อยๆทุกๆวันเลยก็คือทรงไม่ตรงจนเกินไป แล้วก็ไม่โก่งจนเกินไปด้วยนะคะ แล้วว่าการที่เราจะมีคิ้วเป๊ะได้เนี่ยก็คือเราจะต้องกันคิ้วก่อน เพราะว่ามันทำให้เวลาที่เราเขียนเนี่ยมันง่ายขึ้นมากจริงๆ เพราะก็ที่ผ่านมาเนี่ยอุปกรณ์ที่ชีใช้ในการกันคิ้วนะคะ ก็คือแหนบนะคะ แล้วก็มีดโกนธรรมดาเนี่ยแหละ หลังๆมานี้ชีไม่ค่อยได้ใช้แหนบแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้แหนบมากๆเนี่ย นอกจากว่ามันจะเจ็บมากๆแล้วนะคะ มันจะทำให้ผิวหนังของเราช่วงบริเวณแบบโหนกคิ้วตรงเนี้ยมันย่น รวมไปถึงบางทีใช้แล้วรู้สึกคัน แล้วมันก็แบบระคายเคือง มันคันทีเดียว สองสาม วันเลยนะคะ ชีก็เลยคิดว่าเฮ้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันต้องมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบช่วยเรากันคิ้วได้ง่ายขึ้นไหมนะคะ จนชิมาเจอเจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ Veet Sensitive Touch นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องตัดแต่งขนคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้ว ขนบนริมฝีปาก คือขนหนวดง่ายๆเนี่ยแหละ แล้วก็ขนข้าง รวมไปถึงขนบิกินี่ ขนใต้วงแขนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชีก็เลยลองใช้ จะบอกว่าตอนแรกชีไม่กล้าใช้แบบนี้ เพราะว่าชีรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพง แล้วมันมีอะไรที่มันดีกว่ามีดโกนสิบบาทบ้าง จนชีมาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆค่ะทุกคน ชีก็แบบกันช่วงบริเวณแขนก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้าง พอกันปุ๊บฟึบปั๊บหายปุ๊บไปเลย มันให้อารมณ์คล้ายๆแบบเหมือนไม้บรรทัดมาถูแบบบริเวณผิวหนังเราเบาๆอ่ะ มันไม่เจ็บเลยแล้วมันก็ไม่รู้สึกถึงมีดโกนเลยนะคะ ด้วยความที่ก็คือมันไม่ทำให้ผิวของเรามันระคายเคืองหรือว่าบาดผิวนั่นเอง มันหมดปัญหาเลยในเรื่องของที่ว่าแบบเฮ้ยมันจะคันมันจะเลือดออกอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้ให้สัมผัสที่บางเบาแล้วก็อ่อนโยนจริงๆ คือมันจะมีหัวเล็กกับหัวใหญ่ ช่วงบริเวณหัวเล็กอ่ะมันใช้งานดีมาก คือบางทีเราต้องการให้แบบคิ้วโก่งขึ้นไปเฉพาะตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็สามารถเซาะซอนมันได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบไอ้ด้ามมีดโกนที่ชีเคยใช้สิบบาทนะคะ มันจะแบบแงะยากมากแล้วมันก็จะหายไปทั้งหางคิ้วเลยนะคะ แต่ตัวนี้มันสามารถแบบแงะขึ้นให้มันโก่งขึ้นได้ หรือว่าทรงคิ้วให้มันแหลมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ต้องไปดูที่แบบห้างเอาเอง หรือว่าจะเป็นร้านขายยาก็มีขายด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ มันก็จะมีบอกว่า ศูนย์ แล้วก็ลง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยก็คือเปิดนะคะ ก็คือเปิดใช้งานส่วนศูนย์เนี่ยก็คือปิดการใช้งาน ส่วนเครื่องหมายลงอันนี้นะคะ ก็คือเปิดเพื่อเอาถ่านออกนะคะ ก็อีกสองอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยที่เขาให้มาในนี้นะคะ ก็คือนี่ มันจะเป็นหวีกันน่ะ มันจะให้แบบฟีลเหมือนการซอยผมอ่ะ เออ ก็คือเหมือนเราสามารถทำแทนกรรไกรได้เลย เพราะว่ามันให้ความรู้สึกของขนคิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เรียงเส้นด้วยนะคะ อ่ะ หลายๆคนก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์ด้านในนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปเนี่ยเราไปดูวิธีการการกันคิ้วกันดีกว่าค่ะ
มาดูกันที่วิธีแรกเลยนะคะ ให้เอาแปรงแต่งหน้าหรือว่าไม้บรรทัดอะไรก็ได้เนี่ยมาทาบที่แนวสันจมูกนะคะ แล้วก็จุด mark ที่หัวคิ้วได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนแปรงไปที่ปีกจมูกนะให้ขนานกับตาดำแล้วก็ mark กันที่หัวคิ้วได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเลื่อนหางแปรงจากหางตาดำไปเป็นหางตาค่ะ แล้วก็เชื่อมระหว่างจุดได้เลย หากใครอยากแต่งตรงไหนเพิ่มก็แต่งได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ Veet Sensitive Touch นะคะมากำจัดคิ้วส่วนเกินออกได้เลยค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าการคิ้วออกได้ง่ายมากๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะได้ทรงคิ้วที่ไม่โก่งและก็ไม่ตรงจนเกินไป มาต่อกันที่วิธีการที่สองเลยนะคะกับทรงคิ้วตรงแบบสาวเกาหลีง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเขียนคิ้วไปได้ตามใจต้องการเลยค่ะ เมื่อเราได้ทรงที่พอใจแล้วนะคะก็หยิบเจ้า Veet Sensitive Touch มากันคิ้วออกได้เลยค่ะ การออกง่ายมากๆเลยนะคะ มีหัวถึงสองฝั่งด้วยกันก็คือหัวเล็กและก็หัวใหญ่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถเปลี่ยนทรงคิ้วได้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ใช้ที่กันคิ้วตัวเดิมนะคะซึ่งทีเด็ดของชิเลยเนี่ยก็คือชิเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ขนคิ้วพุ่งๆชี้ๆขึ้นเลยนะคะ ก็เลยจะซอยหัวคิ้วเล็กน้อยด้วยการใช้ Veet Sensitive Touch ตัวเดิมนี่แหละค่ะ แต่ใส่หัวแปรงเข้าไปนะคะ แล้วก็หวีให้ตั้งขึ้นเท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ยุคนี้อยากได้อะไรก็มีหมดจริงๆนะคะ เจ้านี่เนี่ยก็คือตัวช่วยในการวาดคิ้วให้คิ้วสองด้านเท่ากันนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะได้คิ้วที่โก่งหน่อยค่ะ เมื่อได้โครงคิ้วที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กันคิ้วส่วนเกินออกได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะคะว่าทั้งสามวิธีที่ชิทำมาเนี่ยหลังจากใช้ Veet Sensitive Touch แล้วเนี่ยไม่มีอาการคันหรือเกิดผื่นแดงเลยนะคะ ถือว่าเจ๋งสุดๆเลย แล้วก็สามารถกันคิ้วได้ในเวลาอันรวดเร็วจริงๆค่ะ คือเวลากันคิ้วแบบนี้เนี่ยคือมันไม่เกิดผื่นแดงปุ๊บเราก็สามารถแต่งหน้าต่อได้ทันทีเลยละค่ะ
เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการตัดแต่งทรงคิ้วถึง สาม แบบด้วยกันนะคะ จะบอกเลยว่า สาม แบบเนี่ยก็จะให้ สาม ลุคเลยก็คือการเขียนคิ้วทรงที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าทรงที่ชีชอบมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือทรงนี้เลยนะคะ จะเป็นทรงที่เข้ากับรูปหน้าชีมากที่สุดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าเราจะเขียนคิ้วทรงไหนดี หรือว่าตัดแต่งทรงคิ้วแบบไหนดีนะคะ ก็ให้ลองทำทีละแบบก่อน แล้วก็ดูว่าแบบไหนเนี่ยเข้ากับเรามากที่สุดนะคะ อาจจะแบบไม่ต้องเชือกเฉือนมันมากก็ได้เล็มทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะที่จะมาบอกถึงวิธีการทำความสะอาด Veet Sensitive Touch ตัวนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือหลังจากใช้งานนะคะ ก็ให้หมุนออกอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะ ก็สามารถนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาเช็ดให้เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยก็ให้เหยาะไปประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานประมาณ สองถึงสาม วิยืดอายุการใช้งานของใบมีดเนี่ยแหละค่ะ ยังไงก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย